สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My POPOB IT ในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Pro Max ครับเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัว ความละเอียดเลนส์หลักนะครับชัดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ทั้งยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ด้วย แหล่งข่าวหลุดชื่อดังอีกเจ้าหนึ่งนะครับ อย่าง Max Weinbach เนี่ยได้ออกมาเผยว่าในตอนนี้เนี่ย Apple กำลังพัฒนา iPhone รุ่นใหม่นะครับ ที่คาดว่าจะเป็น iPhone รุ่นท็อปอย่าง iPhone สิบสอง Pro Max โดยคราวนี้นะครับจะมาพร้อมกับกล้องหลังถึง สี่ ตัว ความละเอียดเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์แถมยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพของการซูมให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย ตามข้อมูลนะครับบอกว่า iPhone สิบสอง Pro Max จะไม่ได้ใช้ระบบซูมแบบเลนส์นะครับหรือ Periscope เหมือนกับ Huawei พี สามสิบ Pro Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra หรือโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นอื่นๆ แต่จะเป็นการใช้ระบบ Digital Cropping แทนนะครับ ถ่ายรูปแบบความละเอียดสูงแล้วก็มา crop บางส่วนให้เล็กลง แทนการซูมนั่นเอง เนื่องจากว่าส่วนประกอบของเลนส์ Periscope นั้นจะไปขัดกับชิ้นส่วนบางระบบของ Face ไอ ดี ทำให้ไม่สามารถยัดระบบทั้งสองไว้ในเครื่องเดียวกันได้ ด้านของการถ่ายภาพนะครับ ก็มีข้อมูลระบุว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide Angle ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก จาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่มีความใหญ่เพียงแค่ เอฟ สองจุดสอง ส่วนเลนส์ Telephoto จะรองรับการถ่ายภาพในโหมดกลางคืนได้ ถ่ายโหมด macro ได้ และมีการปรับ เอช ดี อาร์ ในตัว นอกจากนี้ iPhone สิบสอง Pro Max จะรองรับ ห้าจี อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่นะครับที่เยอะขึ้นถึง สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ส่วนสเปคอื่นๆนะครับที่หลุดออกมาในเบื้องต้นคาดว่า iPhone สิบสอง Pro Max อาจจะมี แรมนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง หก กิก จากเดิมมีแค่ สี่ กิกเท่านั้น แล้วก็คาดว่าจะมีเซ็นเซอร์กล้อง สาม มิติหรือ ที โอ เอฟ เข้ามาใช้ด้วย แถมยังรองรับระบบ Millimeter Wave เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน ห้าจี ให้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งคาดว่าโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง จะเปิดตัวแบบรัวๆ เดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการเปิดตัว iPhone รุ่นก่อนๆ โดยคาดว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ทยอยหลุดออกมาให้เราได้ทราบกันนะครับ และนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย